สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาทัวร์งานแฟร์จงสถิตค่ะ งานแฟร์ปีนี้นะคะ เราจัดที่ด้านในอาคาร Taladpha นะคะ จะมีที่จอดรถกว้างขวางแบบนี้เลย สามารถขับรถเข้ามาได้เลยนะคะอ่าพอเข้ามานะคะ ก็จะเจอออฟฟิศตรงนี้นะคะ ก็จะมีของบางส่วนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามีแต่ของราคาถูกทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้เขาก็จะแพ็คมาเป็นแบบแพ็คละห้าผืนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นผ้าห่มพระผ้าห่มพิมพ์ลายนะคะ มีหลาย ๆ อย่างเลยค่ะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับแม่ค้าออนไลน์มาก ๆ เลยทุกคน แล้วก็ตรงด้านในออฟฟิศนะคะ ก็จะมีเป็นผ้าห่มแพ็คเดี่ยวแบบนี้นะคะ แพ็กเกจสวยงาม สามารถเอาไปมอบเป็นของขวัญได้เลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ในห้องนี้ก็มีของอีกมากมายเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราดูพร้อม ๆ กันเลยนะคะ อย่างโซนนี้นะคะก็จะเป็นผ้าห่มบูมบูมโอ้โห ลายมีให้เลือกเยอะมากค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าฟลีซนะคะ เหมาะสำหรับของรับไหว้และอื่นๆมากมายค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นผ้าห่มตุ๊กตา บอกเลยนะคะว่าหมดแล้วหมดเลยนะ พวกนี้ก็คือเป็นของที่แบบเราเอามาลดนะคะ แล้วก็ลดลดราคาเฉพาะช่วงนี้เลย หรือแม้กระทั่งผ้าห่มในตำนานอย่างผ้าห่ม Big Cat นะคะ เราก็มีหมดเลยแล้วปีนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่าอะไรรู้ปะจัดในห้องแอร์ค่ะทุกคนไม่ร้อนเลยนะคะ มีสินค้าพร้อมส่งมากมาย ถ้าใครที่ walk in เข้ามานะคะ ก็จะได้ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรกเลย แต่ถ้าสมมติว่าซื้อแบบมีจำนวนเยอะๆเนี่ย เราก็จะลดราคาให้เพิ่มด้วยมี rate ราคาพิเศษด้วยค่ะ ถ้าใครซื้อเยอะแล้วไม่สะดวกเอากลับเองนะคะ เรามีบริการส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เพียงขั้นต่ำแค่ สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ สามารถเข้ามาเลือกได้เลยนะคะ นี่ผ้าห่มพระก็จะมีหลายรุ่นเลยนะคะ สามารถเอาไปถวายสังฆทานหรืออะไรได้เลยนี่ รุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าฟลีซ Made in Thailand ทุกชิ้นนะคะทุกคน หรือจะเป็นผ้าห่มพระเป็นเซตแบบนี้นะคะสำหรับพระสงฆ์แล้วก็แม่ชีนะคะ เราก็มีเหมือนกันค่ะทุกคน มีสินค้าเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะจะเป็นผ้าห่มเซเบิลรุ่นหนานุ่มฟูนะคะ รุ่นนี้ก็แพ็คละห้าผืนเหมือนกัน ที่สำคัญมีราคาโปรด้วยทุกคนนี่ ถ้าเป็นผ้าห่มแพ็ครวมแบบนี้นะคะ จะมีราคาที่ถูกกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ นี่เราก็จะมีเป็นพวกขนนาโนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีพื้นแล้วก็พิมพ์ลายบอกเลยว่าลายสดใสมากๆ แล้วสีไม่ตกเลยนะคะ เนื้อผ้านี่ก็คือนุ่มลื่นขนเงาสวยมาก ยังไม่หมดค่ะทุกคนยังมีอีกนี่ค่ะ ก็จะมีพวกหมวกกระเป๋านะคะ ผ้าขนหนู ผ้าห่มเด็กนะคะ มีของเยอะมาก อันนี้ก็คือสามารถเข้ามาเลือกได้เลยเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเข้ามานะคะ อยากจะให้แอดมินส่งรูปให้ดูก็แจ้งได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ เพราะว่าเราเปิดทุกวันเนาะ เข้ามาที่ Taladpha Jongstit นะคะ ปกปักหมุดใน Google ก็จะเจอเลยค่ะ งานแฟร์นี้เราจัดยาวถึงสิ้นปีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาดูนะคะ หรือว่ามาไม่ถูก โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ